ด่วนค่ะทุกคนขาล่าสุดศิลปินดังของโตเกียวมิวสิกออกมาประกาศยุติบทบาทไม่ได้ไปต่อกับวงเกิดอะไรขึ้น วันนี้เราจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะบาวโจ้
สวัสดีครับสาวไอสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับของทางช่องมาร์คหมอลำนิวสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับของทางโตเกียวมิวสิกด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับผมเรามีข่าวด่วนล่าสุดนะครับผมศิลปินดัง
อืม ค่ะ
ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกออกมาประกาศยุติบทบาทแล้วก็ลาออกนะครับผม
ค่ะ
เพราะอะไร
อืม
เกิดอะไรขึ้นนะครับวันนี้เราส่องคนจะพาไปฟังคลิปของศิลปินท่านนี้ดีกว่าเขาออกมาประกาศแล้วล่าสุดนี้
ใช ค่ะ คือตอนแรกเนี่ยต้องขอบอกงี้ก่อนนะว่า
ครับ
เราอะตกใจว่าศิลปินคนนี้จะประกาศลาออก
อ่าฮะ
เฮ้ยซึ่งน้องเองเนี่ยเป็นแบบเหมือนโลโก้ของโตเกียวมิวสิกคนนึงเลยนะ
อืม คือเป็นศิลปินเบอร์ต้นๆเลยแล้วก็เป็นศิล่ปินที่เป็นมี
เออ ใช
signature อ่ะ
ถูกต้อง
เป็นของตัวเองแฟนคลับเยอะมาก
ใช
สร้าง่สีสันให้กับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเนี่ยในการที่ออก่ไปแสดงคอนเสิร์ตเนี่ยได้แบบเป็นอย่างดีเลยเนาะในการ entertain หน้าเวทีแต่ทีนี้ถ้าน้องลาออกจริงๆเนี่ยโอ้โหเสียดายอยู่นะแอบตกใจอยู่นะ
ใช อืม ใช่ใช่ อืมอืมอืมนั่นแหละเราก็สงสัยว่าน้องเนี่ยลาออกเพราะอะไรใช่ไหมบาโจ
อืม ครับผม
ยังไงเรามาฟังนะคะทางด้านน้องเจนนี่ซีโฟนะคะ
ครับ
อธิบายเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ หรือว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ น้องเจนนี่นะคะ ขออนุญาตนะคะมาบอกกล่าวนะคะ ในงานฤดูกาลที่กำลังจะเปิดนะคะ ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนี้นะคะ ศิลปินหญิงที่ไม่ได้ไปต่อกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกงาน สอง ชั่วโมงและงาน ห้า ชั่วโมงนะคะ ก็คือน้องเจนนี่เองค่ะ ซึ่งน้องเจนนี่นะคะได้ปรึกษานะคะ แล้วก็ได้คุยนะคะ ได้ปรึกษากับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ก่อนที่จะเกิดดราม่านะคะ ตั้งแต่ช่วงประมาณก่อนที่จะขึ้นบนบ้านนะคะ ว่าน้องเจนนี่นะคะ อยากจะทำเป็นโปรเจกต์เดี่ยวนะคะ ประมาณ สี่สิบห้าถึงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่งหรือ หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบห้า นะคะ ในคอนเสิร์ตโปรเจกต์เดี่ยวน้องเจนนี่ ซี โฟร์ โตเกียวมิวสิกนะคะ พร้อมกับแดนเซอร์อีกสองท่านนะคะ ในวงดนตรีสดนะคะ ก็คือได้คุยแล้วก็ได้วางแผนงานสำหรับหลายท่านอาจจะสงสัยว่าคิดดีแล้วใช่ไหมที่มาทำโปรเจกต์นี้นะคะ หนูก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะความคิดของหนูนะคะ คือหนูอยากจะกระจายงานคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกให้มีคนรู้จักมากขึ้น ได้มีคนเข้าถึงค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกมากขึ้นทุกรูปแบบนะคะ ทุกวัยทุกเพศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นนะคะ หรือคนที่มีอายุหรือว่าวัยกลางๆนะคะ ได้เข้าถึงและได้รู้จักโตเกียวมิวสิกมากขึ้นนะคะ หนูก็เป็นส่วนตัวหนูแล้วอ่ะหนูก็อยากเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่นำพาค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะ ให้มีคนได้รู้จักแล้วก็ได้ทำความรู้จักกับค่ายเพลงโตเกียวมากขึ้นโดยที่อาจจะไม่ใช่งานสองชั่วโมง อาจจะไม่ใช่งานห้าชั่วโมงนะคะ ความคิดตรงนี้นะคะ น้องเจนนี่ก็ได้คิดแล้วก็วางแผนไว้นะคะ หนูก็ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะประสบความสำเร็จไหม ถ้าประสบความสำเร็จนะคะ ก็ถือว่า เป็นความภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตที่ได้วางไว้ แต่ถ้าไม่ประสบความสำเร็จก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ทั้งนั้นทั้งนี้นะคะ หนูก็อยากจะภาวนาให้มันประสบความสำเร็จและอยากจะหอบความสำเร็จนั้นมาให้พ่อไก่ของเรานั่นก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ฝากทุกคนฝากทีมงานเจ้าภาพทุกท่านนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็สามารถเช็คคิวงานนะคะ จ้างงานมาได้เลยนะคะ คอนเสิร์ตเต็มรูปแบบพร้อมแดนเซอร์อีกสองท่านนะคะ ราคาประหยัดเป็นกันเองนะคะ พร้อมดนตรีสดหนึ่งชั่วโมงครึ่งจุกๆนะคะ กับน้องเจนนี่ซีโฟ หนูอาจจะไม่ใช่คนที่เสียงดีนะคะ แต่หนูพร้อมที่จะมอบความสนุกสนาน พร้อมที่จะ entertain พร้อมที่จะมอบ engage งานดีๆให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ขาดไม่ได้เลยถ้าไม่มีความเมตตาจาก เอฟ ซี ทุกท่านหรือจากเจ้าภาพทุกท่านนะคะ อยากให้ลองเปิดใจนะคะ พบกันในเวอร์ชั่นเจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิกนะคะ เป็นลูกของพ่อไก่เหมือนเดิมแต่ อยู่คนละโปรเจกต์หรือว่าเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่จะนำเสนอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับรับฟังอย่างเต็มพิกัดนะคะ หรือแบบ ใครที่อยากจะหางานลาดงานหลวงงานกินบุญงานแต่งนะคะ หรือว่าลงผับก็ได้นะคะ หนูก็ พร้อมที่จะ รับงานในทุกรูปแบบนะคะ ที่ทีมงานเจ้าภาพขอมาอยากได้รูปแบบไหนก็ขอมาได้นะคะ อาจจะไม่ใช่คนเสียงดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การ on stage หนูจะทำให้เต็มที่ขอบคุณทุกความเมตตาขอบคุณโอกาสจากบอสบิ๊กที่มอบให้หนูด้วยนะคะ หลังจากนี้หนูไม่รู้ว่าจะยังมีคนติดตามหนูไหม หรือจะยังมีคนคอย support หนูไหมนะคะ แต่หนูอยากให้ทุกคนได้ทราบว่าโปรเจกต์นี้ที่หนูได้คิดได้ปรึกษากับบอสนะคะ หนูก็ได้คิดดีแล้วนะคะ เนื่องจากค่ายเพลงเรานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีศิลปินมากมายเนาะ มีศิลปินหลายๆคนนะคะ หนูก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่นำพาค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกของเราประสบความสำเร็จและอยากหอบความสำเร็จ หนูไม่รู้ว่าความสำเร็จของนั้นที่หนูวางไว้จะอยู่ไกลแค่ไหน หนูจะฝ่าฟันไป ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน และหนูจะมอบความสำเร็จ และหนูจะหยิบความสำเร็จนั้นมาฝากพ่อไก่ของเรา นั่นก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ฝากทุกคนคอย support ฝากทุกคนจ้างงานคิวงานได้เลยนะคะ หนึ่งชั่วโมงครึ่งหรือหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้าราคากันเองนะคะ ไปได้ทุกจังหวัดนะคะ ก็ฝากทุกคน support เอ็นดู แล้วก็เช็คคิวงานมาได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกคำติชม หลังจากนี้จะเจอกันในเวอร์ชันใหม่ เจนนี่ ซีโฟ โตเกียวมิวสิก คอนเสิร์ต รูปแบบเดี่ยวสามารถเพิ่มเติมศิลปินได้นะคะ แล้วแต่ทีมงานเจ้าภาพสะดวกใจเลย จะเจอผลงานและคอยติดตามผลงานเร็วๆนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆโอกาส ขอบคุณพ่อไก่บอบบี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ให้โอกาสหนูด้วยนะคะ ขอให้หนูประสบความสำเร็จดั่งใจหมาย ถ้าไม่ประสบประสบความสำเร็จหนูก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วย แต่หนูจะไปคว้าเส้นชัยนั้นมาให้พ่อไก่นะคะ ขอบคุณค่ะ
นั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ น้องเจนนี่นะคะก็ได้ออกมาประกาศยุติบทบาทนะคะการเป็นศิลปินโตเกียวมิวสิกแต่ว่าน้องก็จะไปขึ้นเป็นศิลปินเดี่ยวใช่ไหมบอโจ
ครับผม
อืม
อ่า ก็เป็นคลิปวิดีโอที่เมื่อสักครู่นี้เนาะขอบคุณเจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิกด้วยนะครับอ่ะ
ค่ะ
น้องก็อัดได้อัดคลิปลง แล้วก็หลายๆคนก็เข้าไปให้กำลังใจเยอะมาก ก็คือการตัดสินใจในครั้งนี้เนาะไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะเจออะไร แต่หนูอยากบอกพ่อไก่ไว้
อืม
หนูอยากเป็นส่วนหนึ่ง หอบความสำเร็จมาให้พ่อเป็นคนแรก
ค่ะ
อยากพาค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเนี่ยโด่งดังไปให้ถึงเส้นชัย
ค่ะ
อืมและขาดไม่ได้คือกำลังใจจากเจ้าภาพและพ่อพ่อแม่นะครับ
อืม
เอฟ ซี ทุกท่านที่ผลักดันให้หนูน้อยคนนี้ประสบความสำเร็จนะคะ
ค่ะ
ประมาณว่าช่วยผลักดันให้หนูประสบความสำเร็จด้วยนะคะอืม
ค่ะ อืม
ลงมือทำลุยให้เต็มที่พ่อรอลูกสาวคนโตนะคะ
อ
หนูจะหอืบฝัน
ม
หนูจะหอบฝันนี้มาให้พ่อได้ชื่นชมค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณพ่อไก่ แฮชแท็กวิวัฒน์ฟินแลนด์นะครับ ที่คอย support และให้โอกาสหนูได้ทำตามความฝันนะคะ แฮชแท็กเจนนี่จีโฟ
ค่ะ
แฮชแท็กโตเกียวมิวสิกนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์ของน้องด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
สาวไอ
จ้ะ
สาวไอยังอยู่หน้านั้นไหม
ยังอยู่ค่ะอืมซึ่งจะบอกว่าต่อมาค่ะทุกคนขาน้องอ่ะเพิ่งโพสต์ไม่กี่ชั่วโมงนี้แหละบอกว่า
ครับ อืม
อันอันนี้ก็คือโพสต์ใหม่นะคะบอกว่า แฮชแท็ก เจนนี่ซีโฟ แฮชแท็กโตเกียวมิวสิกน้องบอกว่ารูปแบบคอนเสิร์ตเดี่ยวบวก backup บวกแดนเซอร์สองพร้อมที่จะออกงานนะคะมอมมอบนะนั่นน้องน่าจะบอกว่ามอบความสุขสนุกสนานให้ทุกท่านแล้วนะคะฝากเอ็นดูอีหลาน้ำเนเดอร์จ้าแล้วก็บอกว่าราคาไม่แพงงานเลี้ยงงานสังสรรค์ทุกรูปแบบพร้อมรันเวย์แล้วค่ะ
อือฮึ ครับ อือฮึ อืม ครับผมก็จะเป็นคอนเสิร์ตเนาะที่มีเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวบวกกับแดนเซอร์สองคน
จ้ะ
ดนตรีสดนะครับพร้อมที่จะมอบความสนุกสนานให้กับพ่อพ่อแม่แม่และก็เจ้าภาพทุกคนแล้วเนาะทำการแสดงก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
รับงานทั่วราชอาณาจักรนะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานภายในอ่าแล้วก็งานผับงานบุญงานบวชงานราษฎร์งานสังสรรค์เป็นต้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วก็ขอแค่เจ้าภาพ
อืม
request มา
ค่ะ
อ่าทุกแนวทุกสไตล์จัดให้ได้หมดเลย
อื
อ่าทายงทายาทก็ได้หมด
ม อ่า
ลูกสาวของพ่อไก่คือพร้อมรับงานแล้วค่ะก็สามารถติดต่อได้ที่ผู้จัดการโบ๊ทได้เลยนะครับเขาก็มีเบอร์ไว้ให้อยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
หรือติดต่อที่ผ่านแม่คิงได้เลย
ค่ะ
อ่าแม่คิงโตเกียวมิวสิกเนี่ยอืม
อืมอ่ะอย่างที่ว่าเลย
ครับขอบคุณคิวงานล่วงหน้าด้วยนะคะ
บ่าวโจ้อย่างที่ว่าเลยเนาะคือผู้บริหารอย่างบอสบิ๊กเนี่ยคือมีอะไรมาเซอร์ไพรส์
อ่า
เอฟ ซี แฟนคลับจนแบบเราคาดเดาไม่ได้เลยทีเดียว และครั้งนี้เนี่ยในคำพูดของน้องเจนนี่ก็คือเหมือนกับว่าเขาอยากจะขยายฐาน
ครับ
เอฟ
อือฮึ
ซี แฟนคลับทั่วประเทศไทยให้ได้รู้จักกับค่ายโตเกียวมิวสิกให้มากขึ้น ทุกเพศทุกวัยนะคะ
อืม
แล้วก็
ครับผม
คือแบบว่าอยากให้ทุกคนได้รู้จักกับค่ายโตเกียวมิวสิกที่มีศิลปะวัฒนธรรมของหมอลำก็มีสตริงก็มีลูกทุ่งก็มีคือมีครบรูปแบบจริงๆค่ะสำหรับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก
อืม ครับ ครับ ครับผม แล้วก็ตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมานะครับผม ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเนี่ย เขาถือว่าเขาประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะ ในการที่นำพาค่ายเพลงน้องใหม่อ่ะ แล้วก็เป็น อ่า เหมือนประมาณว่าวงหมอลำวงหนึ่งนั่นแหละเนาะ
ค่ะ
อืม ที่เขารับงานแบบได้แบบมากมายหลากหลายรูปแบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นงานผ่าน อ่า เป็นเวทีตั้งเวที หรือเมื่อก่อนก็จะมีโตเกียวลำซิ่งเนาะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีคอนเสิร์ต มีไลฟ์สดกลุ่มปิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็งานตามแบบตามงานต่างๆ ที่เจ้าภาพ request ไปนั่นแหละถือว่าประสบความสำเร็จมากๆอืม
จ้ะ ค่ะ จ้ะ เกินคาดเลยแหละ
จริงๆ จริงครับ แล้วก็คิดว่าในปีสอง ในปีต่อไปเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย เขาจะมีอะไรที่แตกออกไปมากกว่าคำว่าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกอยู่เนี่ยอย่างแน่นอนครับว่าไหม
คิดว่าคิดว่าอย่างนั้นแล้วบอกเลยนะว่าคือเป็นค่ายเพลงน้องใหม่ที่ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมากแถมยังคว้ารางวัลใหญ่ระดับประเทศอีกด้วยคือแบบโอ้โห
อืม ครับผม อืม อืม
อันนี้ก็คือต้องขอชื่นชมแล้วก็ทึ่งในความสามารถของผู้บริหารจริงๆค่ะ
ครับผมด้วยแนวคิด แล้วก็การมองแผนธุรกิจแบบการมองการไกลของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คือเราคิดว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเขาได้มองแล้วก็วางไว้หมดแล้วแหละว่าเขาจะนำพาองค์กรของเขาเนี่ยไปในรูปแบบไหน
ค่ะ
เนาะไปในรูปแบบไหนเราก็ต้องมารอติดตามกันว่าในปีที่สองก็คือปีต่อไปเนี่ยโตเกียวมิวสิกเขาจะขยับขยายออกมาในรูปแบบไหนแล้วจะโชว์ออกมาให้เราดูแบบแบบยังไงที่เขาต้องวางแผนของเขาไว้อยู่แล้วแหละในการคิดตรงนี้คิดงานของเขาไว้อ่ะอืมเราเชื่อมือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เชื่อมือทีมบริหารโตเกียวมิวสิกนะครับอืม
จ้ะ ค่ะ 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 อืมอ่ะ
แล้วก็ขอให้น้องเจนนี่ซีโฟเนาะที่เนี่ยประกาศยุติบทบาทกับทางกับทางวงใช่ไหม
จ้ะ จ้ะใช่ทั้งวงแต่ก็ไปเป็นศิลปินเดี่ยวนั่นเองบอกเลยว่านะคะคือเราเห็นผลงานของน้องอยู่เนาะก็คือเราเชื่อว่าเจ้าภาพที่จ้างน้องนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนด้วย
อ่า ครับ ครับ
เนาะเอกลักษณ์นะคะของน้องเสียงหรือว่าการแสดงของน้องนะคะเจ้าภาพจะได้ความสนุกสนานแล้วก็น้องน่าจะ
อือฮึ
entertain เอฟ ซี แฟนคลับหน้าเวทีได้ดีมากๆบอสบิ๊กถึงมั่นใจนะคะให้น้องเนี่ยมาเป็นศิลปินเดี่ยวนั่นเองค่ะ
ครับ อืม อ๋อก็คือว่าบอสบิ๊กอะได้กล่าวในส่วนงานของค่ายในฤดูกาลที่สองไว้บอกว่าวงใหญ่เนี่ยที่มีการแสดงประมาณห้าชั่วโมงเนี่ยเขาจะทำเป็นวงเล็กอยู่แล้วไงวงเล็กก็จะประมาณสองชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อืม จะไม่ได้มีน้องเจนนี่ซีโฟแล้ว
อืม
ก็คือประกาศว่าวงใหญ่ก็จะไม่มีน้องเจนนี่ซีโฟแล้วอะเนาะ อืมแฟนเพลงยังติดตามน้องได้ที่ค่ายเพลงเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ อืม
แล้วก็ถ้าจะถ้าจะจ้างน้องไปในเนี่ยในตัวอ่าศิลปินเดี่ยวเนี่ย ตรงเนี้ยก็สามารถจ้างงานน้องได้เลย ก็พร้อมกับแดนเซอร์สองคน
ค่ะ
แล้วก็ดนตรีสดนะ
จ้ะ
อืม
อะ
เรานึกไม่ออกเลยจินตนาการไม่ออกเลยว่าปีสองอาณาจักรของโตเกียวมิวสิกเนี่ย จะออกมาในรูปแบบไหนเป็นยังไง ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เป็นกำลังใจให้ศิลปินในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกทุกคนเลย ทุกคนสุดยอดมากๆ เก่งมากๆ ทำให้เราเห็นแล้วว่า อ่า ความสามารถของทุกคนเนี่ย
ค่ะ
อ่ะต่อไอต่อให้หน่อยสิ
คือเขาอะ อ่า ก็คือลบคำสบประมาท เอาง่ายๆเลยลบคำสบประมาททุกสิ่งทุกอย่างที่เขาฝ่าฟันวัน
อ่าอ่าประมาณนั้นแหละอ่า ครับ
วันนี้คือ
อืม
เอาความสำเร็จนะคะมา
อื ม
โชว์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าสิ่งที่เขาพยายามทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาเนี่ย เอาความสำเร็จตรงเนี้ยมาให้ทุกคนได้เห็นจริงๆว่าคำที่ทุกคนเคยสบประมาทเขาไว้ในวันนั้นณปัจจุบันนี้บอกเลยว่าไม่มีคำไหนที่จะมาคือจะไม่หาไม่สามารถจะมาหาที่ติโตเกียวมิวสิกได้อีกเลยนะคะทุกคนค่ะ
ครับ อืม
เพราะว่านี่แหละคือ
ครับผม
ผลงานเป็นที่ประจักษ์สายตาอย่างที่เขาว่าแหละค่ะทุกคนค่ะ
ครับผมอ่ะแสดงให้เห็นเนาะ
อืม จ้ะ
ถึงความสามารถของเขานั่นแหละครับ ลบคำสบประมาทต่างๆได้สำเร็จเลยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็โชว์ความสำเร็จด้วยผลงานคุณภาพจริงๆสำหรับโตเกียวมิวสิกนะครับอ่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ